เอามาลดราคากันนะครับ
ครึ่งราคาใช่ครับขายแค่ 1,200
ครึ่งราคานะฮะ
ครึ่งราคาเลยครับ
โอ้โห
2,600เหลือ1,200ครับ
ใครที่สนใจครับชื่นชอบลำโพงนะครับก็มาชมกันได้ครับที่ไหนนะครับ
ครับ ตลาดบางแพครับ PS Market ครับของกำนันยุ่งประสงค์ Power
ครับ
ตัวนี้ก็ลดครับ
โลเหมือนกัน
ตัวนี้ราคาอยู่ที่1,800เหลือ900ครับ1,800เหลือ 900ฮะครับ
มันสวยดีเนาะ ดูก้นมันเนี่ย
ตอนนี้มีแค่ 4ดอก
<laughs> มีสี่ดอกมีแค่สี่ดอก
ใช่ครับมีแค่4ดอก ตัวนี้ก็เหมือนกันอันนี้โปรพัท10 นิ้วเหมือนกัน
ดูหน้าหน่อย
แม่เหล็ก2ชั้นครับตัวนี้
ท็อปกัน
ท็อปกันแม่เหล็ก2ชั้น ราคาของใหม่ราคาปกติมันจะ
พวกนี้เป็นลำโพงรถใช่ไหมครับ
ลำโพงรถยนต์ครับ
ลำโพงรถยนต์
ใช่ลำโพงรถยนต์1,500ครับ1,500ลดเหลือ900 ครับ
เมื่อท่านตั้งเสร็จแล้วนะครับนำรถไปจอดใต้สะพานได้เลยนะครับพ่อค้า
ลดเหลือ 900
ถูกมากๆนะครับท่านผู้ชม
แม่ขาย นะครับเรามีเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่าง
อ่าฮะ มีพวก ปลั๊กไฟ
นะครับให้บริการท่านอยู่ใต้สะพานเรื่องการจอดรถให้นะครับ
รุ่นใหม่ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ของคมสันแล้วครับตัวนี้ขายดีมาก ขายดีที่สุดในเวลานี้นะครับ
อันนี้คืออะไรครับ
ตัวนี้เป็นช่องเสียบ USB ชาร์จโทรศัพท์ได้ครับใส่เสียบไฟสว่างได้ เบรกเกอร์
เป็นตัวจ่ายไฟใช่ไหมฮะหรือว่า
เป็นตัวปลั๊กไฟนะครับ
เป็นปลั๊กไฟอ๋อเป็นปลั๊กไฟ
ใช่ปลั๊กไฟติด rack แบบนี้ตัวละ890ขายดีมากๆเลยครับ ราคาไม่สูง
ครับครับ
อ่าฮะ
โอเคนะครับ
ต
สนัใจก็มาดูได้นะครับ
วนี้ก็เป็นรุ่นใหม่ ตัวนี้เป็นปลั๊กไฟเหมือนกัน แต่สามารถเปิดเพลงผ่านบลูทูธ USB ได้ใช่ครับเสียบได้เลย
เอาเสียบได้เลยครับ ไหนดูด้านหลังหน่อย
เนี่ยฮะ
ขอดูด้านหลังหน่อย
ครับปลั๊กไฟเหมือนกัน
อ๋อแล้วมันจะต่อสายสัญญาณยังไง
นี่ครับออกทางนี้ครับ
อ๋อออกไปเข้าแอมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับออกทางนี้เลยเข้า pre เข้า mix ทางนี้ได้เลยครับ
โอ้
มีรีโมทให้ มีรีโมทให้นี่คือรุ่นใหม่ล่าสุดของ
<laughs>
NTS ครับ สามารถชาร์จโทรศัพท์ได้
เขาทำอะไรที่แบบตอบโจทย์คนใช้เนาะ
ใช่ใช่ใช่ครับสำหรับบ้านๆนี่ดีเลยครับถ้าคนที่มีเครื่องเสียง แบบฟังบ้านก็สามารถต่อแล้วเปิดได้เลย
อ๋อ
ครับตัวนี้ก็
ราคานะครับติดต่อคุณพี่ณรงค์นะครับไม่จะเป็นล็อกนะครับเป็นสถาน
เอามาลดราคาเหมือนกันครับ ทำโปรแค่ 3ตัว นะฮะมีแค่ 3ตัว
มีแค่สามตัว
ที่ตั้งร้าน
ใช่ครับราคาที่ขายหน้างานมีแค่3 ตัวครับ
ติดต่อไปที่คุณพี่ณรงค์นะครับ
ตัวนี้
อ่ะต่อเลย
EQ ยี่ห้อ Connect ครับอันนี้เอามาลดแค่ตัวเดียวในราคา 2,900 ปกติราคา 3,600 ครับ หน้างานลดตัวเดียว 2,900
มีเยอะไหมครับตัวนี้
ตัวเดียวครับ
มีตัวเดียวเลย
ใช่ตัวเดียวตัวเดียว
อันนี้พี่ใช้เองไหม
ไม่ครับตัวนี้ขายอยู่หน้าร้านครับผมมีร้านอยู่ที่ชลบุรีครับ
หน้าร้าน ชลบุรีครับโอ้โห
อ่าฮะ ผมมีร้านอยู่ชลบุรี อันนี้ก็จะเป็น rack เปล่าใส่ไฟใส่ตู้ PS 12 ครับ
เห็นตัวเนี้ยน่าสนใจยังอันนี้คือ
ใบละ 2,000 อันนี้ตู้แอมกีตาร์ครับตู้เปล่า ตู้เปล่าใบละพัน
ไม่มีลำโพงใช่ไหมฮะ
ฮะ1,200ครับ
ตัวละ1,200นะครับ
ฮะใบละ1,200พวกนี้ก็เป็นตู้ใส่ rack ใส่พีพวกตู้ PS หรือว่าไฟ beam อะไรพวกนี้ครับ
เอาครับ
ฮะไอ้พวกนี้ใบละ2,000ถ้าเหมาหมดรถได้นะครับ เหมาหมดรถได้
แข็งแรงทนทาน
ใช่ครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ที่เอามา
อันนี้แหละครับ
อันนี้เป็นลิ้นชัก
ใส่ไม้
ใส่ไมค์ครับมีกุญแจตอนนี้กุญแจมันล็อกอยู่ใช่ไหม
ไม่เป็นไรครับ
ยังมีกุญแจตัวนี้เป็น stage box มือสองครับ
มือสองนะครับ
ฮะ
ขอบคุณทีมงานแป๊ะ
แพงไหมครับตัวนี้
30,000ครับ
อินเตอร์นะครับกับ
30,000
ครับ
เครื่องดื่ม
อ๋อ
ใช้กับจับพวกงานคอนเสิร์ตอะไรอยู่อันนี้ของผมใช้เอง
ที่ทำให้เรานั้นหายง่วงนะครับขอบคุณทีมงานของแป๊ะอินเตอร์ด้วยนะครับ
ผมไปเปลี่ยนเป็นรุ่นใหม่ละ
เดี๋ยวมาดูตู้ลำโพง
ฮะครับ นี่ตู้มือสองครับมีอยู่8ใบ ใบละ
กี่นิ้วครับ
18 นิ้วครับเป็นเคบิน ใบละ1,200ถ้าเหมาหมดลดได้ครับ
กาแฟที่
ตัวละ
กำลังจะเดิน
ใช่ครับ
1,200 มีลำโพงข้างในไหม
ทางมา
ไม่มีครับตู้เปล่า
เป็นไงครับพี่พศ
เป็นตู้เปล่า
ใช่เป็นตู้เปล่าครับ
สดชื่นไหมสดชื่นถ้าเป็นเจ้าอื่นไม่อร่อยแต่ถ้าเป็นของแป๊ะอินเตอร์นี่อร่อยสุดๆแต่เขาบอกถ้าเป็นลิโพของร้านมหาเข็มชลบุรีมันจะชื่นมื่นกว่านี้เยอะ
ใบละ 1,200 ตัวนี้ นี่ใบละ7,500ครับ อันนี้ยี่ห้อคอมมูนิตี้ครับ
นะครับเราก็รอมาประมาณชั่วโมง
ตัว
อย่างตัวนี้น้ำเสียงมันจะออกมาประมาณไหนครับ
กว่าแล้วนะครับร้านมหาเข็มยังไม่ส่งหาว
นี้ราคาของใหม่เลยเป็นประมาณสัก
มหาเข็ม ไม่ต้องกลัวกินลิโพมหาเข็มแล้ว
4-5 หมื่นนะครับ แต่วันนี้คือมันนานแล้ว
ตัวนี้นะครับ 40,000-50,000นะครับท่านผู้ชม
ใช่ครับ
สดชื่นจริงๆเลยสดชื่น
คอมมูแท้ครับ
ยังไม่มาเนี่ย
เขาเรียกว่าคอมมูนิตี้
Community
ใช่ครับดอกแท้ตู้แท้ครับ
อย่างพวกเสียงเบสอะไรมัน่จะออก
ใดที จะ
มันนุ่ม
มาแนวไหน
ติดต่อน้องค้านะครับ
มันจะนุ่มมันไม่เหมือนตู้ที่ประกอบเองก็คือเสียงมันจะถึงตัวแบบว่าไม่ใช่แบบ
ไปที่เต็นท์ได้เลยนะครับนะ ถ้าเกิดท่านเดินหา
แน่นๆหรือรำคาญนะครับมันเป็นเสียงฟัง
ท่านกำลังยุ่ง
สบาย
ฟังแบบ
ก็ไม่รู้
ๆไม่
ไม่
นะครับผม
รำคาญไม่อึดอัดใช่ครับใช่ครับ
คือสบายหูว่างั้น ไม่รำคาญอะไร
หาที่เจ้าหน้าที่
ใช่ครับเมื่อก่อน
ใช่ไหมฮะ
ฝ่ายการตลาดจองล็อกร้านค้า
นี้เป็นตู้ในยี่ห้อในฝันของใครหลายๆคนเลยคอมมูนิตี้
เป็นใฝ่ฝันเลย
ใช่ครับ
พี่ณรงค์
อ๋อ
คอมมูนิตี้
และทีมงาน
แล้วตัวนี้ล่ะครับ
นี่พี่ณรงค์ที่ว่าหน้าตาดีๆหล่อๆใช่ไหม นี่น่าจะเครียดแล้วล่ะดูแล้ว
ตัวนี้ก็ของใหม่ก็แพงอยู่ครับ
ของอะไรฮะเนี่ย
อะไรนะผมลืมชื่อ
วันจองร้านค้ายังไม่เหนื่อยเท่ากับวันร้านเข้าจริงนะตลาดของเรา
เนี่ย เกม
อันนี้เป็นตู้ผมเอง
ไม่ได้มีแค่
อันนี้เป็นยี่ห้อผมเองครับ
บริเวณด้านหน้านะครับเรา
Exit Audio แต่อันนี้มี
อ๋อพี่ทำเอง
มีเครื่อง
คนจองแล้วใช่
ใช่ไหมฮะ
เสียง
ตัวนี้ผมขายทำขายเองแต่ตัวนี้มันเป็นรุ่นแรก
ไฟ จอ LED นี่เดินเข้าไปด้านในโกดังของเรานะครับมีอีกหลายบูธหลายร้าน
เป็นรุ่นแรก มีคนจองครับ
ลำโพงนี่มันจะหันออกมาข้างนอกใช่ไหมครับ
ค้า นะครับ และเครื่องปั่นที่เห็นอยู่
มันอยู่ข้างในใช่ครับ อีกชั้นหนึ่งหันออกมาข้างนอก
นะครับรถหกล้อที่ท่านเห็นอยู่เราขายทั้งหมดนะครับท่านสนใจคันไหนบอกได้เลย
ตัวเห็นไอ้ไม้ตัวนี้ไหมครับ ไอ้ไม้ตัวนี้มันมีผลต่อเสียงเห็นเป็นแค่ไม้แผ่นเดียวมันมีผลถ้าไม่ใส่ตัวนี้ก็ไม่ดัง
นะ เรามีทั้งให้เช่า เราจำหน่าย
เออเหรอฮะ
ใช่ครับ
นะครับเรามีทุกอย่าง
มันเป็นลิ้มอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ท่าน
ใช่ครับเป็นบาง
ใช่
เห็นสายไฟในโกดังเรา
ดอกอยู่ข้างหลังนะครับ คือมันจะไปขวางอยู่กับดอก
อยากจะซื้อเราขายครับอยากจะได้รถเข็นเครื่องเสียงสักคันซื้อได้เลยไหม
ไอ้ดอกไปขวางอยู่หลังแม่เหล็กประมาณห่างกันประมาณนี้ครับ
ขายครับทุกคันขายทุกคันขายยัน
ถ้าไม่มีตัวนี้ไม่ดังครับ
เหรอครับ
แมคโครนะฮะถ้าเกิดว่าท่านไม่พอที่จะซื้อเช่าเราก็รับ
ถ้าสมมติว่าตัดออกไปน้ำเสียงมันจะเป็นยังไง
ไม่ดัง
ครับ
ไม่
มันจะ
เช่า
ดังเลย
ไม่มีลูกซับเยอะเลยครับพอใส่เข้าไปแค่ไม้แผ่นเดียวเนี่ย
ด้วย สิบล้อก็มีให้เช่า นะฮะ
ก็คือเหมือนกับเสียงซับมันจะหายไปเลยอย่างนี้เหรอครับ
ใช่ครับใช่ครับ
Acoustic Audio นะครับระบบ
โอ้โหมันมีผลจริงๆเนาะ
มีผลครับมีผล
เสียงลำโพงดีมีคุณภาพ
อ๋อนี่นะครับท่านผู้ชม
ไม้แผ่นเดียว
นะครับเล็กกระทัดรัดแต่ได้ใจความ
ถ้าเราไม่มีไม้ตัวนี้นะครับไอ้ไม้ที่คาดๆนะครับ
ติดต่อมาได้นะครับร้าน Acoustic Audio ต้อง
เสียงก็ จะไม่ออกนะครับ
ใช่ครับ
บอกว่า
มันมีผลต่อน้ำเสียงมากๆนะครับ
ของที่ มาออกร้านค้า
ใช่มีผลกว่าต่อเสียง
อย่างนี้เขาเรียกว่าตู้อะไร
ของเรา โอ้
อะไรอะ จะตอบยังไง
ปกติพี่
เนาะ
มันคล้าย
ให้ชื่อว่าอะไรอ่ะตัวเนี้ย
ขอบคุณคนด้วย
ตัวนี้จริงๆแล้วมันคล้ายๆกับ
เป็นของดีมีคุณภาพทุกๆบูธทุกร้าน
ถ้าเป็นคนทั่วไปเขาเรียกว่าออเดอร์
ออ
แต่
นะครับ
เดอร์
อ่าฮะแต่ว่า
ขอบคุณครับขอบคุณแป้งอินเตอร์นะฮะกับ
ตัวนี้ผมก๊อปยี่ห้อหนึ่งมาไม่ขอเอ่ยชื่อดีกว่าครับ
เครื่องดื่ม
ครับผม
ของต้นแบบเขาราคาใบละ
ให้เราได้ชื่นมื่นอยู่ตรง
เหมือนปกติ
55,000
นี้
จะเห็นเป็นเหมือนเป็น
นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับ
แท่งๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อนั่นคอลัมน์
ณัฐวุฒิเพอ
ใช่ไหม
ผมไม่ได้เอามา
เวอร์นะครับโดยการนำของบัสเวไลท์
และอันนี้ก็
นะครับจำหน่ายอุปกรณ์การไฟฟ้า
ยี่ห้อ ตู้วีพันแท้ครับ
ไม่จะเป็นหลอดไฟ
ยี่ห้อ Audio Jockey
นะครับระบบไฟหมุน
AJ
ใช่ AJ ครับ
ระบบไฟพัด
ตู้ในฝันของใครหลายคน
นะครับติดต่อกันได้ที่
นะฮะตอนนี้ตู้แท้ดอกแท้ครับ
เต็นท์ของณัฐวุฒิพาวเวอร์โดยการนำ
ตัวนี้เนาะ
ใช่ครับ
เอา
ของบา
ตู้แท้ดอกแท้
มาขายใบละ
สซาวไทย
ใบละ9,500ครับ
9,000 นะพร้อมดอก
ในเต็นท์เขาเลยนะฮะ
พร้อมดอกแต่ถ้าซื้อหน้างานมีลดครับ
ซื้อหน้างานมีรถนะครับท่านผู้ชม
ใช่ครับสวยๆเลยครับ
ดูนะครับสวยๆนะฮะ
สวย
รีบมาจับจองนะครับใครที่ชอบ ยี่ห้อ AJ เนาะ
อ่าฮะ AJ Audio Jockey ครับ
รีบมานะครับเดี๋ยวหมดแล้วนะครับ
มีคนจองมีคนเล็งๆอยู่หลายคนเลยครับพี่
รีบมาเลยนะครับ
อันนี้ก็เป็นพวกถังอุปกรณ์ใส่สายใส่อุปกรณ์ใส่สาย
ใส่สายไฟอะไรเงี้ย
ครับใช่ครับ
เอามาทัวร์ลำโพงหน่อย
<laughs> พวกนี้จะเป็นมือสองครับ มือสอง ก็จะเป็นอันนี้ตู้ Phantom
แฟนทอม
ยี่ห้อ Phantom ใช่ผมใช้เองแต่ตอนนี้ไม่ได้ใช้ละโละละ
เสียงดีไหมตัวนี้
เสียงโอเคครับถือว่าใช้ได้อยู่
ฟังสบายๆอย่างเงี้ย
ใช้ได้อยู่ ครับตู้นครปฐมนี่แหละครับ
อ๋อครับ
เจ้าของแบรนด์อยู่นครปฐมเนี่ยครับอยู่ศาลายาครับ แล้วก็พวกนี้จะเป็น PS ของทาดา
ของทาดา
อันนี้มันใบเดียวครับ ใบเดียวอันนี้ก็ทาดาเหมือนกันมีตำหนิอันนี้ของใหม่มีตำหนิครับ
ของใหม่มีตำหนิ
ใช่
ก็ไม่เชิงว่าเป็นมือสอง
ไม่เชิงไม่เชิงอันนี้ก็ของใหม่ครับ อันนี้มีใบเดียวมันเป็นตัวโชว์ไม่มีกล่อง
ขอรีบประชาสัมพันธ์นะครับเพื่อนๆนะครับ
ฮะพวกนี้จะเป็นตัวโชว์
ระบบเสียงของเราสักนิดหนึ่งนะครับจาก
อันนี้เสียงดีของใหม่
ร้านช่างตู่ MDS to Sound จังหวัดสุรินทร์
ถ้าเป็นปกราคา ปกติประมาณ ใบหนึ่งประมาณ 9,000
นะครับ
โอ้โห
แต่นี้มันมีใบเดียวผม
จำหน่าย Power Amp นะครับ
ขาย 1,900 ครับ
มีแอมในตัวไหมครับ
รุ่น MDS2
ไม่มีครับไม่มีครับ เนี่ย
ลำโพงโดดๆเลย
นะฮะ SP
ใช่ตัวนี้เสียงดีครับ
โอ้
14,000 นะครับเราไม่ทราบ
ราคาปกติ 9,000 บาทครับแต่ละ
เรื่องคุณภาพ
อันนี้มันมีใบเดียวผมขายแค่ 1,900 ของใหม่ครับ
เราไม่ทราบเรื่องราคา นะครับถ้าท่านอยากทราบไปติดต่อ
ของใหม่
ผมเห็นฮอน
เจ้าหน้าที่ของเรา
ฮอนมิวสิกครับ
ไปพูดคุยกันได้จากร้านของช่างโต๊ะ
เดี๋ยวไปข้างหน้าเลยครับ
ครับพี่
MDS to Sound สุรินทร์นะครับไปพูดคุยนะครับว่าจะถามเรื่องคุณภาพจะถามเรื่องถนนราคาไปพูดคุยกัน
อันนี้มือสองครับพี่ คอน 15
ของ
18 นิ้ว
ได้
อะไรเนี่ย
นะครับอยู่ในเต็นท์
ของมิวสิกครับมิวสิกใช่
นะครับอยู่ในเต็นท์เลยนะฮะไปพูดคุยนะครับกับร้านช่างโต๊ะ
ปากเปล่าครับ
MDS to Sound สุรินทร์นะครับ
ข้างในมี 4ดอกแล้วมั้ย
หรือจะขอนำบัตรกันไว้ติดต่อกันไว้ได้นะครับไปกันได้ไปพูดคุยได้ทุกร้าน
แค่สี่ตูดครับคนนี้จะเป็นสี่ตูด ปากมีเนียม
โอเค
นะฮะ
ปากมีเนียมครับ
ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ
ใช่ครับพี่มีประมาณนี้ครับเรามาเลือกซื้อเลือกชมได้ถึง3 ทุ่มครับวันนี้
ทีนี้ก็ให้พี่โปรโมทได้เต็มที่เลยครับ
อ่ะฮะมาเดินชมกันได้ครับถึง3 ทุ่มคืนนี้ ที่นี่รู้สึกว่าจะเปิดประมาณศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือเสาร์อาทิตย์เนี่ยครับประมาณนั้นผมยังไม่รู้เหมือนกัน
กี่โมงถึงกี่โมงครับ
ก็ ตั้งแต่บ่ายโมงถึง3 ทุ่ม
ไม่ต้องกลัวครับวันนี้ยิ่งยงไลฟ์แอนด์ซาว
ประมาณนั้น
พี่จะมาทุกอาทิตย์เลยใช่
เราเอาของมา
ผม
ไหมครับ
ขายเยอะ
ไม่ได้มาทุก
หรือว่าไง
มาก
อาทิตย์ครับแต่ว่านี่คือมาช่วยเขาเปิดตลาดก่อน
นะ รถหกล้อ
คือมาเปิดตลาดเฉพาะวันนี้นะครับ
ถ้าว่างผมก็อาจจะมาบ่อยๆรอดูเคอร์ฟิวดูอีกทีครับ
รถหงรถแห่นี่ตอนนี้ขาย
ถ้าเคอร์ฟิวไอ้นี่อาจจะมา
เดียวและยิ่งยงนี่อยู่ไหนฮะอ่างทอง
บ่อยๆ
อยู่มีสองสาขา
เดี๋ยวฝากร้านพี่หน่อย
ครับผมบ้านผมมหาเข็มครับร้านอยู่ชลบุรี
สาขาแรกคลองหลวงคลองสองสาขาที่สองอ่างทองนี่ไปติดต่อได้ทั้งสองสาขาจากร้านยิ่งยงไรแอนด์
สำหรับหลายๆคนที่รู้จักกันอยู่ ฮะมหาเข็มชลบุรีครับ Exit Audio
ซาวสาขา8 อยู่บ้านนอก
ครับผม ฝากด้วยนะครับพี่ครับ
โอเคครับ
และสาขาที่ 6ที่7
ขอบคุณมากครับ